ใจประสงค์สร้างกลางดงจะไปทงเด้ ใจขี้ข้านกลางบ้านจังเป็นดง ศาสตร์บ่เคยขี้สร้างยายานยังมันผ้าตกศาสตร์บ่เคยตำกกสากกระเบือสีผ้าเต้นคนผู้เดียวไม่ไหลใส่หัวใจเดียวไม่ไหลพวง หวานดวงเดียวมีสีดำหาดำไผสิหูหอมตามพี่น้องเอ้ยเขายังว่า ขนาดเมียผู้เดียวยังเอาไว้อยู่ผมก็เลย อาศัยเจ้านี่แหละ เจ้าเอาไปอยู่กับจบเหมือนกันคือผมบอกแล้วเขา ก่อนมา โดยที่ได้รับโจทย์มาเหตุงาน จากเหตุเรื่องเขาด้วยความถึงไม่ได้งานผมไม่ได้งานเรื่องนี้เด้ ผมไปงานสุขภาพตลอด บอกว่าเนี่ยว่าคุณหมออยู่ข้างหลังนี่ว่าอยากคุยเรื่องว่าผมจะขยับเรื่อง NCD เพราะตอนนี้ NCD มีปัญหา เรื่องสุขภาพเรื่องการกิน เรื่องของโรคที่บอกควรเป็นโรค ก็เลยคุยกัน แต่ว่าแนวทั้งหมดทั้งมวลนี่ผมเฮ็ดงานสุขภาพแต่ก่อนบัดนี้จัก เป็นบุญหรือเป็นบาปบ่ฮู้ แต่ว่าพ่อมาได้เฮ็ดปั๊บ ไม่เรื่องเขาปั๊บมีความรู้สึกว่า กินข้าวกำก็แซ่บแท้ กินข้าวแดงก็แซ่บแท้ กินข้าวไรเบอรี่ก็แซ่บแท้ พ่อเฮ็ดกับข้าวปั๊บขันเฮ็ดก็เข้าได้ ขันเฮ็ดก็เข้าได้ สิเป็นบุญ เพราะมันถือว่าขาดแค่บุญ แต่ว่าแนวที่ผมคิดว่านี่อยากเฮ็ดหลายก็เลยคือพอเฮ็ดบุญปั๊บ บุญตอนแรกก็บุญ บุญต้องกลายเป็นศรัทธา ผมเอาประสาทเขามันเห็นบ่รถประสาทเขา แต่แยกไปผมไปเห็นอยู่คน อันนี้เฮ็ดหลังนี่ก็เฮ็ดนี่หลังนี่ เฮ็ดประสาทเขามาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มา เพื่อหยังเพื่อสิเอาบุญเอาคุณ ให้เขาเจ้าได้เกิดเพื่อหยังครับเพื่อ ส่งเสริมแต่ว่าไม่ได้พ่อว่าพ่อแล้วผมว่ามื้อนี้ชาวหน้าเฮ็ดหน้าเฮ็ดเข่าหลังสู่ฟ้านาสู่ดินกระดูกสันหลังของชาติ แต่ว่าเฮ็ดเข่าได้ เฮ็ดจังได๋ที่ขายเข่า อาชีตะคือจะพ้นอาติกนี่ ที่เราได้ปฏิบัตินี่เฮ็ดจังได ต้องคิดนำกันเลย เฮ็ดจังได๋สิขายข้าวกำได้กิโลละ60 บาทขึ้นนำกัน ถามมาเฮ็ดจังได๋ที่ขายได้ต้องมีข้าวปลูกเด้ ข้าวปลูกลูกแนวปลูกแล้วปั๊บไปสี ผม บ่รักษาศีลไรหรอกแต่ว่าผมถืออยู่ในใจ เห็นบ่ แม่นสิถ่วมเสียแรงขาดเพ่งผสมบุญประเพณีทำบุญพ่อแม่เฮาบ่เคยติ่ง เอาความดีเป็นหลิ่มสลักไก่เป็นของทีสามัคคีแกนใบอย่าไล่ถึงมีข้อง เอาความดีเป็นหลิมสลักใจ ไว้ หีดข้องแค่นั้น เอาด้วยกันตรงนี้ ผมก็อยากส่วนมันจุ่มนั่นนี่อาจารย์แดงเนาะ ครับยุ่นกัน ผมเปียงผมยังนี้จากหัน ผมเมื่อยครับ เปียงยังนี้จากหมู่นี้ผมอยู่น้ำทุกองค์กรเนี่ยแต่วันนี้มึงหันนี่มันไปแล้วก็ มันอย่างพี่น้องแต่เนาะ มันอย่างเทศบาลแต่เนาะ มันอย่างเพื่อนเองแต่ว่าวันนี้นี่ ภาวะ ที่โลกกำลังเปลี่ยน สภาพโลกร้อน การเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศ ภูมิรัฐศาสตร์อย่างนั้นฉะนั้นนี่ภาวะแนวนี่เป็นภาวะที่ แนวที่สำคัญที่สุดจะเป็นคือคลังอาหารฉะนั้นช่วยกันนี่ครับ ช่วยกันว่าสร้างอาหารสร้างข้าวสร้างผักสร้างปลาสร้างสมุนไพรนำกันผมว่าเข้า ประเทศไทย อยู่ได้และจะเป็นหัวใจของโลกใบนี้นำกันครับผมครับ
สุดยอดครับสุดยอดครับผมให้อาจารย์ชาวลิตอาจารย์เติ้ลนะครับโอ้โห คุยเรื่องข้าวนี่คุยได้ยาวนะครับคุยไม่จบครับวันนึงก็ไม่หมดนะครับซึ่ง ท่านมีประสบการณ์เรื่องข้าวมากนะครับโดยสรุปคร่าวๆนะครับว่าเราจะปลูกข้าวอย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะปลูกข้าวนี่ไม่รอดแน่ถ้าเรามาเดินตามพ่อหลวงนะครับเดินตามเศรษฐกิจพอเพียงนะครับโดยปลูกพืชผักส่วนผสมนะครับต่างๆนานานะครับแล้วก็ไม่อยู่แค่นี้นะครับนี่นะครับเพราะว่าโลกร้อนตรงนี้มันทำให้เกษตรกรประชาชนเราเนี่ยพบกับหนทางที่มันจะไปได้ยากมากนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องจับกลุ่มรวมกลุ่มกันเดินนะครับร่วมกันทำนะครับคนละไม้คนละมือแล้วก็ช่วยกันออกแนวคิดไม่ว่าจะเป็นของสมาคมไม่ว่าจะเป็นของพชของทางกลุ่มเกษตรต่างๆนะครับเรามารวมกลุ่มกันและเดินไปด้วยกันนะครับ